ฉัน เป็นแม่ของแก
ทำไมวันนี้คุณแม่ถึงใช้กู่ฆ่าผมครับ ทำไมครับ ทำไมครับคุณแม่ทำไมครับคุณแม่ ก็เพราะว่าผมไม่ใช่ลูกคุณแม่ คุณแม่เลยฆ่าผม ทำไม ทำไม ทำไม
ไม่ยก เมื่อไหร่หล่อนจะสำนึกสักที หรือว่าเป็นความผิดของฉันเอง ถ้าหากฉันปกครองคนในเรือนได้ดีกว่านี้ มันคงจะไม่เกิดเรื่อง เข้ามา
คุณพระขอรับ ยายพางฟื้นแล้วขอรับ
ไปตามตัวมันมา แล้วตามแม่หยกมาด้วย
ยายพางมาแล้วขอรับ
ฉันไม่เคยคิดเลย ที่ผ่านมาฉันจะเลี้ยงงูพิษเอาไว้ที่บ้านคนใกล้ตัวของฉันต้องถูกทำร้ายคนแล้วคนเล่า จะเหลือก็แต่ฉัน ที่ไม่รู้ว่าจะถูกมันทำร้ายเมื่อไหร่ ยายพัง มีอะไรจะสารภาพก็ว่ามา บอกฉันมาที่ใช้กู่ฆ่าคน แล้วป้ายสีความผิดให้พวกแหวน เป็นคำสั่งของใคร ยายพัง ยายพัง บอกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ไม่บอกใช่ไหม พวกเอง จับตัวยายพังกับแม่หยกส่งทางการที่สอบสวน
เรื่องทั้งหมดอ้วทำคนเดียว อาหยกไม่เกี่ยว
อ้วไม่คิดเลย มันลือจะเป็นคนโหดเหี้ยมเยี่ยงนี้
ยายพังเป็นแค่บ่าวในเรือน จะกล้าทำเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ได้อย่างไร ถ้าแม่หยกไม่สั่ง
อ้วพูดความจริงทั้งหมด ถ้าคุณพระไม่เชื่อ อ้วก็จนใจ
ยาย ไอ้พล แม่ ยายพ่าง อย่าคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะหนีความผิดไปได้นะทั้งแม่หยก แล้วก็ยายพ่างจะต้องได้รับโทษ จับยายพ่างไปขังไว้ แล้วจัดเวรยามให้แน่นหนา อย่าให้มันชิงตายหนีความผิดไปได้
คุณพี่
แม่ปิ่นแม่ทับทิม แล้วแหวนล่ะแหวนเป็นยังไงบ้าง
แหวนปลอดภัยดีเจ้าค่ะ ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เมื่อสักครู่เนี่ย ฉันเพิ่งจะสอบสวนยายพ่างเสร็จ มันไม่ยอมซัดทอดถึงใครเลย
คุณพี่คงไม่เชื่ออีแก่พ่างใช่ไหมเจ้าคะ
เดี๋ยวฉันจะสอบสวนมันอีกครั้งหนึ่ง ฉันจะให้มันพูดความจริงทั้งหมดให้ได้ ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าแม่หยกจะหนีเรื่องที่เขาทำทั้งหมดไปได้ยังไง
ดีเจ้าค่ะ อีฉันเห็นควร เราควรจัดการเรื่องแม่หยกให้เรียบร้อยก่อน หากแหวนหายแล้ว อีฉันจะพากลับเข้าเรือน แหวนจะได้ปลอดภัย
ฉันฝากแม่ปิ่นด้วยนะ
เข้าไม่ได้นะขอรับคุณหยก
ถอยไป ฉันจะเข้าไปคุยกับยายพ่าง
คุณพระสั่งห้ามไว้ขอรับ
ยายพ่างมันเป็นคนของฉัน ฉันจะเป็นคนสอบสวนมันเอง
อายุ จัดการอัวเลย อายุ อัวทำไม่ได้หรอกเพราะถ้าอัวหนีไป คุณพาก็ต้องรู้ ว่าลือเป็นคนปล่อยอัว หรือจัดการอัวเลยอายุ
อัวฆ่าลือไม่ได้อัวทำไม่ได้ ก็ต้องไม่ต้อง ต่อให้ลือตายยังไงคุณพี่ก็ไม่เชื่ออาจจะคิดว่าอัวฆ่าลือเพื่อฆ่าปิดปากก็ได้
อายุ ถ้าอ้วทำร้ายลือจนเกือบตาย ยังไงคุณพระก็ต้องเชื่อ หลังจากนั้น ลือรู้ใช่ไหม ว่าต้องทำยังไง
คุณพระเจ้าคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าค่ะ ยายพางปล่อยคุณหยกเถอะนะยายพาง
ยายปล่อยคุณแม่เถอะ ยายปล่อยคุณแม่เถอะนะ
นะยายพางนะ ปล่อยเถอะ นะ
ลือมานี่
ยายพางปล่อยเถอะยายพางยายพางปล่อย
ยายวางมีดลงก่อนยาย
มานี่
ยาย
ยายพาง
ยายยาย
ยายพางปล่อย
ยายใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆคุยกันนะยาย
ยายพาง วางมีดลง แล้วคุยกันดีๆ
ยาย อัวรักลือนะ ลืออย่าทำอย่างนี้เลยนะ
ลือนึกว่าอัวรักลือหรือไงอัวหลอกใช้ลือมาตลอด ที่อัวแอบกำจัดศัตรูให้ลือ ลือนึกละ ว่าอัวรักลือฮะ อัวลำบากมามากแล้ว ถ้าลือเป็นใหญ่ในเรือนนี้อัวก็จะได้สบายไปด้วย
ยายปล่อยคุณแม่เถอะนะยาย
อย่าเข้ามานะ อัวฆ่าแม่ลือจริงๆ
ลือเลิกเล่นละครตบตาพวกอัวได้ละ
อัวไม่ได้เล่นละคร ลืออย่าเข้ามานะ
อย่าฆ่าใครอีกเลย
ยายวางมีดลงก่อนเถอะนะยาย
มันไม่มีประโยชน์กับอัวอีกต่อไปแล้ว ถ้าจะตาย ก็ต้องตายพร้อมกัน
ยายยายยาย แม่ แม่ แม่
ทำไม่ได้
ได้ อัวแก่แล้ว
ยายพาง แม่หยกเป็นยังไงบ้างหมอ
บาดแผลไม่ได้โดนจุดสำคัญอะไร แต่คนไข้เสียเลือดมากก็เลยอ่อนเพลีย เดี๋ยวอย่างไรหมอจะจัดยาไว้ให้นะครับ
แล้วคุณพี่จะทำอย่างไรต่อไปกับเรื่องนี้เจ้าคะ
รอให้แม่หยกหายดีซะก่อน แล้วค่อยสอบสวนกันอีกครั้ง
พี่เพชร
ฤทธิ์ ฤทธิ์ ลูกพี่
แกมาทำอะไรไอ้เพชร พี่แค่อยากมาเยี่ยมแม่ แกไม่ใช่พี่ฉัน และอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ว่าแกมาทำอะไร แกจะมาทำร้ายแม่ฉัน พวกแกมันไม่ดีเลยสักคนนี่กำลังเข้าใจผิดอยู่นะ พี่ไม่เคยคิดร้าย นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะฤทธิ์
หยุดหยุด ลูกพี่พี่เพชรหยุด
แกไสหัวไปเสียไอ้เพชร และอย่ามายุ่งกับแม่ฉัน
พี่เพชรคะ หยาดว่าพี่เพชรกลับไปก่อนเถอะค่ะ ถ้าพี่ยังจะดึงดันเข้าเยี่ยมน้าแหวนอยู่แบบนี้ เดี๋ยวก็ไปต่อยตีต่อหน้าน้าแหวน อาการน้าแหวนจะยิ่งทรุดนะคะ
คุณพี่เจ้าคะ พวกเราอยากรู้ว่าคุณพี่คิดอย่างไรเรื่องที่ยายพางตาย
ยายพางเป็นคนสนิทของแม่หยก และฉันคิดว่า ยายพางต้องจงรักภักดีต่อแม่หยกมาก แต่ครั้งนี้แม่หยกก็โดนยายพางทำร้ายจนบาดเจ็บ
ก็เพราะว่ามันเป็นแผนการที่ทั้งสองคนตกลงกันไว้ต่างหาก คุณพี่หลงเชื่อนะเจ้าคะ
ใจเย็นก่อนแม่ทับทิม ที่ผ่านมาคุณพี่ก็รู้แล้วว่าแม่หยกก่อเรื่องราวไว้มากมายขนาดไหน คุณพี่คงไม่หลงกลสองคนนั้นซ้ำสองหรอก ฉันว่าตอนนี้เราพักเรื่องแม่หยกกับยายพางไว้ก่อน เพราะคุณพี่ยังมีเรื่องอื่นที่ต้องจัดการอีก
เอ้า นี่ลูกพี่อิ่มแล้วเหรอ
ฉันเป็นห่วงแม่นะ ไม่อยากทิ้งแม่ไว้คนเดียว เดี๋ยวคนในเรือนคุณพระจะมาทำร้ายแม่ฉันนี่
โถลูกพี่ ฉันว่าลูกพี่มองพี่เพชรในแง่ร้ายเกินไปแล้วนะ
ที่เธอเห็นว่าไอ้เพชรเป็นคนดีเพราะว่าเธอหลงรักมันนะสิ คนอย่างนางหยกมันชั่วช้าโหดเหี้ยมมันจะมีลูกดีได้อย่างไร
แล้วที่น้าแหวนใจดียังมีลูกนิสัยแบบนี้เลย
อย่าเป็นอะไรไปอีกนะ เราอุตส่าห์ได้เจอกันแล้ว
อย่าทิ้งฉันไปอีกนะแหวน
คุณพี่เจ้าคะ แหวนไม่เป็นอะไรแล้วเจ้าค่ะ หมอบอกว่าถึงบาดแผลจะโดนจุดสำคัญ แต่ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีแล้ว
แหวนต้องรีบหายนะ ฉันจะได้พาแหวนกับลูก กลับเข้าอยู่ในเรือนของเรา
อลิส
อลิส
ฉันรักเธอรักมากมายคือเหตุผล